วีรกรรมแห่งบางระจัน แสงดาวแห่งความหวัง ยามอรุณรุ่ง แสงแดดอ่อนของฤดูร้อนส่องผ่านแนวไม้ไผ่ที่ล้อมรอบหมู่บ้านบางระจัน หมู่บ้านเล็กๆทางเหนือของกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าวันเวลาแห่งสงบสุขใกล้สิ้นสุดลงแล้ว กองทัพพม่ากำลังย่างกรายเข้ามาอย่างช้าๆด้วยกำลังมหาศาล กลางลานกว้างหน้าศาลเจ้าพ่อบางระจัน ชายฉกรรจ์และหญิงสาวต่างมาชุมนุมกันตามเสียงเรียกของผู้นำหมู่บ้าน เสียงระฆังเก่าดังสะท้อนทั่วพื้นที่ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราต้องร่วมกันตัดสินใจการข้างหน้าของพวกเรา เสียงของนายอิน ผู้นำหมู่บ้านดังขึ้นด้วยความหนักแน่น เขาคืออดีตทหารอยุธยาที่หนีภัยสงครามมาปลูกเรือนอาศัยที่นี่ ในกลุ่มผู้คนมีเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีชื่อ ดาวเรือง ยืนฟังด้วยดวงตาเปี่ยมความกล้าหาญ นางเป็นธิดาของลุงเพ็งช่างตีเหล็กประจำหมู่บ้าน ผู้มีฝีมือในการตีดาบและหอกให้แก่ชาวบ้านเพื่อต่อสู้กับข้าศึก พ่อท่านคิดว่าเราจะชนะหรือไม่ ดาวเรืองถามพลางจับแขนบิดาแน่น เพ็งถอนหายใจยาว ลูกเอ๋ย ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้มันอยู่ในใจ หากเรายอมแพ้โดยไม่สู้ เมืองก็แตก บ้านก็วอด สูญสิ้นเกียรติยศและแผ่นดินเกิด แต่หากเราลุกขึ้นสู้ แม้เลือดเราจะหลั่งไหล เราก็จะเป็นตำนานให้ลูกหลานจดจำ ดาวเรืองกำมือแน่น นางเติบโตมาในหมู่บ้านที่อบอวลด้วยเรื่องเล่าของความกล้าหาญ ไม่เคยมีใครคิดหนี แม้กองทัพพม่าจะมีทหารนับหมื่น ในวันนั้น นายอินประกาศตั้งกองกำลังชาวบ้านขึ้น ทหารแต่ละนายถือมีดดาบ หอก ไม้ และบางคนใช้เพียงไม้ไผ่เหลาแหลมเป็นอาวุธ ดาวเรืองกับเพื่อนสนิทชื่อ สายบัว ขออาสาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเสบียง และช่วยพยาบาลคนเจ็บ ขณะเดียวกันที่ชายป่าด้านนอกหมู่บ้าน ชายหนุ่มนามว่า ขุนศึกเทิดไทย เดินมองไปยังหมู่บ้าน จากระยะไกล เขาเป็นบุตรของขุนนางอยุธยาที่ถูกพม่ากวาดต้อนไปเมื่อต้นปี แต่หนีมาได้ เขาตัดสินใจเดินทางมายังบางระจันเพื่อขอร่วมรบ เมื่อเดินเข้ามาถึงศาลาใหญ่ นายอินต้อนรับเขาด้วยความยินดี ไอ้หนุ่ม เจ้ามาจากไหนหรือ ขุนศึกเทิดไทยก่อมือไหว้ ข้าน้อยเป็นชาวอยุธยา ทราบข่าวความกล้าหาญของท่านทั้งหลาย จึงมาขอร่วมศึก หากข้าน้อยจากช่วยสิ่งใดได้ โปรดใช้ข้าน้อยเถิด นายอินยิ้มด้วยแววตาปลาบปลื้ม ยินดีนัก ยิ่งมีผู้กล้ามาร่วม ยิ่งเสริมกำลังใจเรา ค่ำคืนนั้น ภายใต้แสงจันทร์ ดาวเรืองนำอาหารมาให้ขุนศึกเทิดไทย ทั้งสองได้พูดคุยกันจนสนิทสนม ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นกลางสงครามที่ใกล้จะมาถึง อีกไม่กี่วันต่อมา กองทัพพม่าภายใต้การนำของแม่ทัพ สุบินนอง เคลื่อนพลมายังบางระจัน พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถบดขยี้กองกำลังเล็กๆนี้ได้ภายในวันเดียว เช้าวันแห่งชะตากรรม เสียงกลองศึกดังสนั่นไปทั่วลานกว้าง นายอินกล่าวปลุกใจ พี่น้อง วันนี้คือวันแห่งศักดิ์ศรี แผ่นดินนี้เป็นของเรา หากเรายอมจำนน พวกมันจะเหยียบย่ำบรรพบุรุษเรา เราจักสู้เพื่อแผ่นดิน เพื่อลูกหลาน เสียงร้องฮึกเหิมของชาวบ้านกึกก้อง ขุนศึกเทิดไทยจัดทัพกองหน้า โดยมีนายอินคุมทัพกลาง ลุงเพ็งและกลุ่มช่างตีเหล็กจัดเตรียมอาวุธจากโรงตีเหล็ก ดาวเรืองกับสายบัวจัดเตรียมเสบียงและยารักษา ศึกเริ่มต้นขึ้นทันทีที่พม่ายกทัพเข้าจู่โจม ฝุ่นควันตลับอวน เสียงดาบปะทะกันดังระงมกลางแดดร้อนแรง ชาวบ้านบางระจันแม้น้อยกว่า แต่สู้ด้วยใจเด็ดเดี่ยว มีดาบและหอกของพวกเขาฟาดฟันศัตรูด้วยความกล้าหาญ ขุนศึกเทิดไซบเคียงข้างนายอิน เขาตะโกนปลุกใจทหารทุกระลอก อย่าหวาดกลัว แผ่นดินนี้เป็นของเรา ขณะเดียวกัน ดาวเรืองวิ่งนำสมุนไพรไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บใต้ต้นไม้ใหญ่ แม้เห็นเลือดและบาดแผลน่าสยดสยอง แต่นางกัดฟันช่วยเหลือทุกคนไม่หยุดมือ การรบดำเนินไปทั้งวัน พม่าถอยกลับชั่วคราวแต่ก็ยังตั้งค่ายล้อมไว้ หมายจะตัดเสบียงและโจมตีซ้ำด้วยกำลังเต็มที่ ในคืนหนึ่ง ขณะที่ขุนศึกเทิดไทยเฝ้าเวรยาม เขาได้พบดาวเรืองนำผ้าห่มมาให้ ขอบคุณเจ้านัก เขาพูดเบาๆ ข้ารู้ว่าศึกนี้อาจเป็นศึกสุดท้ายของข้า แต่การได้พบเจ้าเป็นสิ่งงดงามที่สุดในชีวิตข้า ดาวเรืองน้ำตาคลอ หากท่านเป็นอะไรไป ข้าจะอยู่เพื่อรักษาเรื่องราวของทุกคนเอาไว้ ให้ลูกหลานรู้ถึงความกล้าหาญของพวกเรา เทิดไทยจับมือเธอแน่น เมื่อฟ้าสาง เราจะสู้จนถึงที่สุด รุ่งอรุณวันสุดท้ายมาถึง กองทัพพม่ายกพลเข้าตีอย่างเต็มกำลัง การรบครั้งนี้ดูเดือดที่สุด ชาวบ้านบางระจันล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ยังยืนหยัดสู้ต่อไป นายอินฟันฝ่าศัตรูจนสิ้นใจกลางสนามรบ ลุงเพ็งแม้ชราแต่ยังถือหอกจนสุดแรงกำลัง ขุนศึกเทิดไทยถูกหอกพม่าปักเข้าที่ไหล่ แต่ยังยืนสู้ต่อโดยมีดาวเรืองคอยช่วยลากเขาออกจากวงล้อมอย่างยากลำบาก สุดท้าย เมื่อกองกำลังพม่าสามารถทำลายแนวป้องกันได้ทั้งหมด กองทัพบางระจันก็พ่ายแพ้ แต่ความกล้าหาญของพวกเขากลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือน หลังการศึก ดาวเรืองรอดชีวิตมาได้ พร้อมกับเพื่อนบางส่วนที่ยังมีลมหายใจ นางรวบรวมเรื่องราวของวีรชนทุกคน จารึกไว้ในใบลาน เก็บไว้อย่างดี ยามค่ำคืน ภายใต้แสงจันทร์เช่นเดิม ดาวเรืองยืนมองผืนดินบางระจันด้วยดวงตาแน่วแน่ ข้าสัญญา ข้าจะเล่าเรื่องพวกท่านให้ลูกหลานได้รู้